สวัสดีครับวันนี้ผมและคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่ ได้มาทำการขอมวลสารเพื่อไปทำพุทธาภิเษกพระสำหรับไว้แจกประชาชนทั่วไปที่มาเที่ยวงานสงกรานต์ในวัดอรุณ ในปี 2561 เวลานี้เราได้มวลสารจากวัดต่างๆครบแล้วและที่นี่เป็นวัดสุดท้ายที่เราได้มวลสารคือวัดหงส์รัตนาราม เมื่อกี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณ พระเทพมุนีมีชัยเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามได้เมตตาให้มวลสารพร้อมกับดอกไม้แห้งในโบสถ์ให้กับคณะกรรมการเอาไปเป็นมวลสารในการ ทำพระเพื่อแจกในงานสงกรานต์ปีหน้านะครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตบางกอกใหญ่รวมทั้งที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือที่ในกรุงเทพได้เข้ามาเที่ยวสงกรานต์ปีหน้าที่วัดอรุณจะมีวัตถุมงคลแจกให้กับทุกท่านที่มาเที่ยวงานและจะมีพระสงฆ์สมณศักดิ์พรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาเที่ยวเพื่อเป็นวันปีใหม่ไทยนะฮะจะได้เป็นสิริมงคลที่ดีตลอดทั้งปีครับขอขอบคุณทุกท่านที่จะมาเที่ยวงานในวัดอรุณในปีหน้านี้ครับ
ขณะนี้ทางคณะของสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่นะครับกำลังเดินทางเข้าสู่วัดเครือวันวรวิหาร เพื่อกราบนมัสการขอมวลสาร ในการ ไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกผลิตพระนะครับ ขณะนี้กำลังเดินทางเข้าสู่พระอุโบสถของวัดเครือวันวรวิหารนะครับ ในส่วนนี้โบสถ์ของวัดเครือวันวรวิหาร พระประธานในโบสถ์ ก็จะแตกต่างจาก โบสถ์ของ
ขอเสื้อมาให้
วัด อื่นๆนะครับ เพราะว่า พระประธาน ในโบสถ์ของวัดเครือวันนี้เป็นพระประธานที่ปาง เป็นปางที่ ยืนนะครับไม่ใช่ปางที่นั่งขัดสมาธิเหมือนอย่างที่เราคุ้นตา เวลาเราเข้าไปใน โบสถ์หรือวิหารของวัดอื่นๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมนะครับ ขณะนี้ผมถ่ายบริเวณโดยรอบของวัดเครือวันวรวิหาร ให้เพื่อนๆได้ชม ครับ วัดเครือวันนี้ก็อยู่ที่เขตบางกอกใหญ่ ครับ ซึ่งในวันนี้ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่และคณะกรรมการ ท่านรองประธานสภาวัฒนธรรมคุณยุทธระเบียบ ได้ มา เป็นผู้แทนของชาวบางกอกใหญ่ เพื่อ รับมวลสาร
ความสว่างพอไหมอาจารย์
จากวัด เครือวันนะครับ แล้วก็อีกหลายๆวัดในเขตบางกอกใหญ่เพื่อนำไป รวมผสมในการจัดทำ พระ เพื่อที่จะแจกให้พุทธศาสนิกชน ที่มาร่วมงานสงกรานต์ ในปีพุทธศักราช 2561 นะครับ ตอนนี้อยู่ในเดือน กรกฎาคม ซึ่ง คณะกรรมการก็
วันเกิดของท่านเจ้าว่าสมเด็จสังฆราชตอนที่ยังไม่ได้เป็นท่านก็มาทุกปีเลยนะฮะ
จะเริ่มดำเนินการ
ขอโทษ
<laughs> สมเด็จสังฆราชท่านมาทุกปี
นี่ครับผม
ตอนที่เป็น
ถ่ายภาพองค์พระประธานของวัดเครือวันนะครับ
อาจารย์ซ้อนสว่างพอไหมอาจารย์
อันนี้ เปิดไฟแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของโบสถ์
เห็นโบสถ์แข็งแรงมากเลยทุกวัน
ของวัดเครือวันวรวิหาร
ท่านเดินรอบโบสถ์ทุกวันเลยท่านสมเด็จสังฆราชเดินรอบโบสถ์ทุกวันเลยแข็งแรงมาก
นะครับ
ก็เห็นมีพระพวกบอกว่า
จะเอา
ขอทูบขอพันทูบไอ้ขอนั่นแหละฮะขอผงธูปแล้วครับหลวงพ่อครับ เพื่อเป็นมวลสาร <laughs> เป็นสิริมงคลให้กับ แขกที่มาวันสงกรานต์นะครับ การท่านมีจะเมตตาให้ดอกไม้อะไรก็เก่าไป
มากก็เก็บทิ้งหมด
แล้วครับ
ไม่ได้คิดว่าจะมีประโยชน์อะไรก็ พากันเททิ้ง
ครับ
ใช้ช้อนเมื่อกี้มาตัก
ช้อนอาจารย์อาจารย์ ช้อนเมื่อกี้นี้อยู่ไอ้พี่ยุทธบอกหมอเอกคนที่เอาช้อนมาที
นี่ครับ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่ กำลัง ขอมวลสาร จากกระถางธูปที่อยู่ใน พระอุโบสถของวัดเครือวันวรวิหารนะครับ
เงินแล้วก็เททิ้ง
เนาะครับ หลวงพ่อสบายดีนะหลวงพ่อเจ้าว่า ช่วงนี้ภารกิจท่านเยอะมาก <laughs> เอ๊ะวันเกิดท่านปีนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
วันเกิดท่านวันที่1 กุมภาพันธ์
อ๋อวันที่1 กุมภาพันธ์
จะ 2-3 ปี
อ๋อไม่ได้จัดมา2-3 ปีแล้วฮะ
ส่วนมากท่านจะไปอินเดีย
อ๋อส่วนมาก <laughs> หลวงพ่อส่วนมากจะออกต่างประเทศจะเป็นส่วนใหญ่
อินเดียกับ
ครับ
สมเด็จเทพศิริ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมาก เดี๋ยวจะขอความเมตตาท่านช่วยกรุณามอบให้ผมตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะจะขอถ่ายพร้อมกับ พระประธานในโบสถ์ครับท่านครับ ถ่ายค่ะ บอก ที่จะ ขอบคุณเกิดมา เอาอาจารย์ ต่อ
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณกุฏิ เจ้าอาวาสของ
ท่านอยู่ข้างหลัง
วัด
ท่านอยู่ข้างหลัง
อยู่ที่วัดโมลีโลกยารามครับ เพื่อมากราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสเพื่อขอมวลสาร
ได้ไม่เป็นไร
เพื่อไป
ท่านฉันก่อนนะครับท่านฉันก่อน
ประดิษฐ์
ผมจะมาขอ
เข้าพิธีพุทธาภิเษก
ธูปในโบสถ์ เพื่อจะไปสร้างพระ
เพื่อ สร้างพระ
ไว้แจกให้กับประชาชนที่มาวันสงกรานต์ของปีหน้าใช่ครับใช่ครับถ้าท่านเมตตาจะมีดอกไม้แห้งให้ผมบ้างก็จะนะฮะ
ท่านประธานสภาวัฒนธรรม
อันนี้ผมได้วัดนากลางมาแล้วจะเทเก็บแล้วเดี๋ยวได้วัดเชียงวัน
ท่านประธานสภาวัฒนธรรม
เดี๋ยวท่านฉันก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคอยนะท่านฉันก่อนเถอะ
ท่านประธานสภาวัฒนธรรมได้
มันเลยเวลาแล้ว
กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาส
ท่านฉันก่อนนะครับ ครับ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 ไม่เป็นไรครับ
วัดโมลีโลกยารามครับ
ครับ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 นั่งเนี่ยไม่เป็นไร มานั่งนี่มาพวกเรา
ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดโมลีโลกยารามนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่คือโรงเรียนพระปริยัติธรรม ของวัดโมลีโลกยาราม ผมกำลังนำ เพื่อนๆเข้าสู่พระอุโบสถของวัดโมลีโลกยารามนะครับ นี่เป็นภาพ พระประธานในพระอุโบสถของวัดโมลีโลกยาราม ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่คุณสมศักดิ์เหมพันธ์ไพเราะ ได้ กราบนมัสการ ท่านเจ้าอาวาสแล้วนะครับตอนนี้ ก็ได้เข้ามา
เดี๋ยวก็งอกเงยมาอีกแล้ว
ขอรับ มวลสาร
<laughs>
จากสถานทูต
อ๋อเนี่ยครับผมอยากได้นี่แหละครับอันนี้เราอยากได้มากเลยครับ
ภายในโบสถ์ของ วัดโมลีโลกยารามครับ
<laughs> เอาไม่ต้องเอาพานไปเอา
ก็ได้รับ มวลสาร เพื่อไปสร้าง
ดอกบัวเนี่ยแหละดอกบัวเป็นดอกบัวเนี่ยแหละ
พระ เพื่อแจกให้แก่พุทธศาสนิกชน ในวันสงกรานต์ปี 2562 ที่จะจัดณวัดอรุณนะครับ
ไม่ต้องฮะดึงขึ้นสักสองสามช่อสองสามช่อพอแล้วครับ โอเค พอแล้วฮะ
สงกรานต์บางกอกใหญ่
พี่ยุทธสองพวงสามพวงก็พอแล้วพี่ยุทธ
ซึ่งเราจะขอมวลสารจาก
มีหลายวัดพี่ยุทธ เอาละสองสามพวง
วัดทั้ง 13 วัดในเขตบางกอกใหญ่นะครับเพื่อเป็นมวลสาร นำไปสร้าง พระที่จะแจก
ขอบคุณมาก
นะครับสร้างเพื่อแจกไม่ได้จำหน่ายนะครับเรียนย้ำ
ก็เลยว่ากะว่าเราจะทำแล้วก็ ติดต่อ ที่ทำพระไว้เรียบร้อยแล้วก็เคยทำให้กับท่านเจ้าคุณมีชัยด้วยใช่ไหมแล้วก็พิมพ์กับท่านเจ้าคุณมีชัยเป็นคนเลือกบอกเอาพิมพ์นี้แหละเอาพิมพ์นี้แหละใช่ไหมแล้วพอดีพระแมนท่านมีพิมพ์อยู่พอดี พระแมนที่วัดอรุณท่านก็เลยบอกว่าเอาผม อาตมาให้พิมพ์ไปเลยนะอนุญาตให้ใช้พิมพ์นี้แหละแต่ข้างหลังข้อความไปแก้หน่อยแล้วกันมันไปอีกรุ่นหนึ่งไปแล้วใช่ไหมก็แก้ข้างหลังข้อความข้างหลังอีกนิดนึง
อืม ข้อความว่าไงฮะ
ข้างมันเป็นรุ่นอะไรของพระแมนท่านตั้ง
อ๋อรุ่น
แต่ของเราคงจะไม่บอกรุ่นอะไรละคงจะสร้างเมื่อพศอะไรอย่างนี้เราเอาแค่นั้นแหละ <laughs> ก็เอาไว้แจกให้ประชาชนทั่วไป ว่ามาวัดอรุณต้องได้พระวัดอรุณมาวัดโมลีก็ต้องได้วัดพระโมลีใช่ไหม เห็นท่านว่าท่านสร้างย้อนยุคนี่
ยัง
การจริงครับ
ครับ
ไอ้ที่ประงกหัวนี่เสร็จแล้วยัง
ขณะนี้ อยู่ในบริเวณ วัดใหม่พิเรนนะครับ คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่ กำลังเข้ากราบนมัสการท่านเจ้าอาวาส วัดใหม่พิเรนครับเพื่อ ขอมวลสาร ภายในโบสถ์เพื่อนำไปสร้าง พระที่จะแจกให้แก่ พุทธศาสนิกชน ที่จะมาร่วมงานสงกรานต์ บางกอกใหญ่ประจำปี 2561 นะครับ สร้างแล้วก็แจกเป็นที่ระลึกฟรีให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานสงกรานต์ ของชาวบางกอกใหญ่ ซึ่งจะแจกใน เดือนเมษายนในช่วงวันสงกรานต์ของปีพุทธศักราช 2561 ครับ
20,000 กว่าองค์หลวงพ่อ
มานั่งข้างหลัง
ที่จะไปสร้างไว้สร้างไว้ทำไว้20,000 กว่าองค์ไว้ให้กับอันนี้จะใส่ผงธูปไงฮะแต่หลวงพ่อว่าผมจะขอรับจากหลวงพ่อเพื่อถ่ายแล้วไปทำประชาสัมพันธ์
นี่นะเตรียมแล้วเมื่อวานผมถามหลวงพ่อไปถามท่านมุ้ยผมเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
อะไรฮะอยู่ในนั้นที่ นั่นแหละฮะ
ครับอย่างนั้นเดี๋ยวหลวงพ่อมอบถุงนี้ให้ผมทั้งถุงนะครับ
ก็ต้องมาโอเค
นะ
เป็น
ดอกไม้อย่างนี้ จะได้แลดูสวยงาม ไม่ต้องเดี๋ยว
เอาวาง
ระวังบนพานเลย เอาละ
ขยับไปนิดหน่อย
ครับเข้ากราบนมัสการท่านเจ้าวาด วัดใหม่พิเรนครับ
เดี๋ยวพี่ยุทธฟังพี่ยุทธขอโทษพี่ยุทธเอาดอกไม้ลงพี่ยุทธดอกไม้ลง
ท่านได้มอบ มวลสาร
เอา
ดอกไม้แล้วก็
อย่างนี้แหละ
ผงธูป
เดี๋ยวผมจะมอบอย่างนี้
จากโบสถ์ของวัดใหม่พิเรนให้แก่
กะว่าจะไปให้กับประชาชนทั่วๆไปที่มาเที่ยวงานวัด
ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่
วันสงกรานต์
เพื่อนำไป
จะได้เป็นสิริมงคลวันขึ้นปีใหม่ไทย
สร้างพระ
แจกฟรีเราไม่ได้ทำเป็นค้าขายนะสร้างไว้ประมาณ 20,000 กว่าองค์ไว้แจก นะฮะครับเลยครับเอา
เอาไทยภาพด้วยก็ เอา
ครับ เอาพี่ดำรับทีพี่ดำ
เอา
ครับ เอ้ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวเอาพี่ดำอย่าบังกล้อง โอเค
เอา
โอเคเอาละ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับขณะนี้ คณะ ของ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่คุณสมศักดิ์เหมพันธ์ไพเราะ ได้ กำลังจะเดินทาง ไปที่วัดหน้ากลางนะครับ เพื่อกราบนมัสการขอมวลสาร ในการผลิต ในการจัดทำนะครับมาถึงวัดหน้ากลางเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อจะขอมวลสารจากท่านเจ้าวาดในการ จัดพิธีพุทธาภิเษก
กุฏิท่านอยู่นี่แหละเอ๊ะจอดตรงนี้เดี๋ยวกุฏิท่านอยู่
จัดทำ พระ นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกในการแจกให้กับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานสงกรานต์ของชาวบางกอกใหญ่ครับ
เข้าไปเลย เข้าไปเลยก็ได้
อันนี้ผมอยู่ในบริเวณวัดหน้ากลางวรวิหารนะครับ ท่าน ประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่ได้เข้ากราบนมัสการ ท่านเจ้าอาวาสวัดหน้ากลางวรวิหาร เพื่อขอรับมวลสาร ผมเลย ถ่าย ภาพบรรยากาศภายในวัดหน้ากลางวรวิหาร ซึ่งเป็นหนึ่งใน 13 วัด ในเขตบางกอกใหญ่นะครับ วัดหน้ากลางก็อยู่ใน ถนนอิสรภาพซอยอิสรภาพ 42 ครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศของวัดหน้ากลางรอบๆนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเดินทางไป วัดต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม
ขอจะได้ไม่ต้องนะ
ได้
ครับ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 
ครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่
เอารับก่อนเลยนะ
กราบนมัสการ
รับก่อนเลยครับครับครับ
ท่านเจ้าอาวาส
ครับ
วัดหน้ากลางวรวิหาร เพื่อรับมวลสารนะครับ
ครับครับ
เอาอย่าง อืม
โอ้โหนี่พระของท่านปลุกเสกอยู่ตลอดนี่ท่านบทได้เรียบร้อยเลย
อันนี้บทนะ นั่น
นั่นแหละ
รวมทุกอย่างเลย
รวมทุกอย่างอยู่ในนี้ขลังที่สุด นี่แหละ <laughs> โอ้ ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่เมตตา เราก็ทำเพื่อ
เออ
เขตของเรา
ดีแล้วอันนี้จะได้เป็นสัญลักษณ์
นะฮะครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวท่านบ่ายนี้มีงานอีก
เออ ยังไม่ได้ออกแล้วก็บ่ายโมง
เลยครับครับครับโอเคงั้นไม่รบกวนเวลาแล้วครับ
ขณะนี้คณะ กรรมการสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่นะครับได้มาถึง บริเวณวัดราชสิทธารามครับ เพื่อขอรับมวลสาร ในการที่จะนำไปสร้าง พระที่จะมอบให้แก่ ประชาชนที่มาร่วมงานสงกรานต์ ชาวบางกอกใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะมาขอรับมวลสารจาก วัดราชสิทธารามซึ่งเป็นหนึ่งใน 13 วัด
มาตรการครับ
ของเขตบางกอกใหญ่ครับ
ขออภัยต้องไปหลายวัดเลย
นี่เข้ามาที่คณะหนึ่ง
นิดหน่อยนะเป็นมวลสารนั่น เลอะโอ้ ไปครับครับไปที่โบสถ์เลยไป
พรุ่งนี้ไปวัสดุนะโยม
ไปวันนี้อะครับท่านครับ
วันนี้เอาไปกี่โมง
เดี๋ยวสักพักไปนี่นะฮะเดี๋ยว
อาตมาจะ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ไปวัดสังกระจายแล้วก็ไปวัสดุครับ
ครับ
ขออนุญาตบันทึกวิดีโอด้วยครับ
จะไปที่โบสถ์โยมไปที่โบสถ์
ครับครับครับไปที่โบสถ์ครับจะได้ขลัง
ท่านเจ้าคุณ
โอ้
จะทำพิธีมอบบริเวณพระอุโบสถของวัดราชสิทธารามครับ อันนี้ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆเห็น อาณาบริเวณของวัด
โอ้ครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ราชสิทธารามครับ นี่
ก็เราก็ทำเพื่อ
กำลังจะ เข้าไปยัง
เขตของเรานะครับ
พระอุโบสถของวัดราชสิทธาราม เพื่อขอรับมวลสาร นำไปสร้าง พระที่จะมอบให้กับประชาชนที่มา ร่วมงานสงกรานต์
กางเต็นท์อะไรกันนะ
ของชาวบางกอกใหญ่ครับ
โอ้
นี่คือ ผมได้เข้ามาอยู่ในบริเวณพระอุโบสถของวัดราชสิทธารามแล้วนะครับ
โอ้ขาดจะเป็น
ขอนำเพื่อนๆเข้ามาใน พระอุโบสถของวัดราชสิทธารามครับ
จะขอเดี๋ยว เยอะ เงินเยอะมาก
คณะกรรมการ รวมทั้งท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่
จะขอ อนุญาตนิมนต์ท่านเจ้าคุณตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะพวกผมจะได้ถ่ายภาพ
คุณสมศักดิ์เหมธรรมไพเราะ
พระประธานในโบสถ์นะครับ
เอาก่อนเลยนะ
ได้เลยเข้าเลย
ได้รับมอบเข้ารับมอบมวลสาร ของวัดราชสิทธารามนะครับ
เอาแล้วเดี๋ยวท่าน อภิดำส่งให้ท่านแล้วไปยุทธรับจากผมนะ ผมรับจากท่านเอาช่างกล้องเตรียม เอาทั้งถุงเลยครับพี่ยศทั้งถุงเลยก็ได้ เตรียมกล้องถ่ายแล้วพี่อาจารย์ปิยะ
นี่เป็นผงเป็นมวลสารที่
มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ครับครับ
ใช่ต่อเนื่องมา200 ปีในโบสถ์
โอ้
นะ
200 ปีใช่ใช่
อ้าวต่อเนื่องมาเรื่อย
ครับครับ
เพราะไม่เคยได้เททิ้งเลย
ครับผมศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้เททิ้งก็วนอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวรับ ครับ
นี่นะดอกไม้
ครับผม
บูชาพระ
ครับนี่เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ เอา
ท่านเจ้าคุณได้แจ้งว่า
ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
อันนี้ของหลวงปู่ นะของในโบสถ์เนี่ย
โอ้ครับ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 
คุณกันนะ ของสมเด็จพระสังฆราชสุข
ในกระถางธูปนั้น เก็บรวบรวมมา200 ปีแล้วครับไม่ได้มีการถ่ายเททิ้งแต่ประการใด
ตกลงเอายังไงพี่ยศเอา
ดังนั้นจึงมวลสารนี้จึงมีอายุ
ฮะ เอาไปหมดสิ
โยมก็เลือกหยิบ
อยู่ในโบสถ์นี้ถึง200 ปีแล้วนะครับ
เลือกหยิบเอาบาง
ท่านได้กรุณามอบให้กับ
ดอกไม้เลือกไปบ้างพี่ยศ
สภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่
นะ ดาวเรืองจะได้รุ่งเรืองมาไม่รู้โรย
เพื่อนำไป เป็นมวลสาร
นะ
ในการสร้างพระ
ดอกบัว
ในครั้งนี้นะครับ
พี่ดำพี่ยุทธนี่ พวงมาลัย พี่ยุทธเอานี่มาไป โอเค
ส่วนนี้คือดอกไม้
แล้วเอานี่หน่อยโอเค
ที่ บูชาพระประธานในโบสถ์ครับ
เอาละพอ ครับ
ในพระอุโบสถแล้วก็
ครับ
ที่สมเด็จพระสังฆราชสม
ครับ
สองส่วน
ครับ
มารวมกัน
<laughs> ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
อย่างดาวเรืองนี่ก็บูชาที่หลวงปู่
ใส่ไปแล้วใช่ไหมพี่ยุทธ
สมเด็จสุข สมเด็จสุข
เอาอีกหน่อยอีกหน่อยจะได้รุ่งเรืองรุ่งเรืองครับ
เจริญพร
<laughs> ครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับวัดอื่นรอกันอยู่เดี๋ยวเราขอโทษเดี๋ยวต้องไปก่อนครับครับ
โมทนา หลวงพ่อรักษาการเจ้าวาดท่านมอบหมายมา ให้มอบให้คุณสมศักดิ์ไปดำเนินการและคณะเนาะ
ครับ ครับ
และคณะอนุโมทนานะโยมนะ
<laughs> ครับ ครับครับครับ
ขอสำเร็จดังหวังทุกอย่าง